จะกินไหม แอบมาจากตู้อาหารอิ่มแล้วเหรอ ไม่กินเลยโอ้โหเดินหนี ตายแล้ว อ้าว กินแล้ว กินเลย ไอรินอยู่ไหน อ้าวกินเอา แอบกินจนแอบกินจนอิ่มแล้วไม่กินต่อแล้ว แล้วก็จะกินอาหารเม็ดนะ ปกตินกกินอาหารเม็ด ยังกินปลาอยู่นะ อือหือ อยากกินปลา กินจนเกลี้ยงหัวเลย วันนี้ว่าจะกินปลาดุก กับน้ำพริกแซ่บๆแมวกินก่อนแล้ว เอากินต่อเลย อ้าวไพลินสู้ต่อถุงทองเดินหนีละ ถุงทองเดินหนีละ เอาอะไรมาล่อดีเมียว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  ถุงทองเดินหนีแล้วกินอิ่ม เบ็ดแมวหายไปหลอกถุงทองมานะ มาแล้วก็ถุงทอง ถุงทองชอบเล่นนะ อ้าวมาเลยมาเลย กินเสร็จก็เล่นอ้าว แอบซุ่มหลังคอนโดเล่นคอนโดพัง คอนโดยังใช้งานได้ อ้าวเล่นต่อเลย เจ้าถุงทอง สุนมากเลย นี่ซุ่มมุมเดิม ยังไปซ่อมคอนโดคอนโดพังแล้ว พังนานแล้ว เอาเล่นต่อไพลินกิน <laughs> อีกตัวหนึ่งกิน เอาเจ้าถุงทอง ไปแล้ว เอา ซุ่ม ซุ่ม เอาโดดชอบเลย ขอให้มีที่กวัดแกว่ง เอาเลยเจ้าถุงทองกินอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้วอาหารไม่ก็ไม่กิน นอนเสร็จตื่นมานะ คว้าหัวปลาดุก ไปกินเรียบร้อย ตายเลย อ้าวตอนนี้เล่นอ้าวไพลินกินต่อ ไม่มีคนแย่งใช่ไหม มีคนแย่งใช่ไหม อืมอ้าวไพลินเดินหนี ไพลินอิ่มแล้วเหรอ อืมโอ้โห กินปลาทูหมดครึ่งตัว อืมอาหารเม็ดไม่กินนะ อ่า เจ้าถุงทองนอนตื่นมาแล้วก็ซุกซนนอนเป็นชั่วโมงเลยนะ อืมถุงทองอ้วนไปแล้ว อืมเอาเงยหน้าขึ้นหน่อยเอา รู้จักเล่นหน่อย อ้วนแล้วกินเยอะกินโจ เอาหัวปลาเข้าไปกินอีก อือหือ นอนยังไง นอนยังไงเล่นตอนมาเล่นจับไว้ จับไว้ จับไว้เลย หืม เอาไพลินไปไหน เอาไพลินหาย ดูข้างล่างนี้มีไหมไพลิน ไพลินไปแอบอยู่ไหน อ้าวหาย หายอ้าวเล่นกับถุงทองดีกว่าเจ้าสุกซนไหนเนี่ย หืม หืมจับกระรอกมาให้ดูหน่อยสิเห็นไหม ดูคลิปก่อนนะครับมีกระรอก จับกระรอกมาได้คลิปก่อนนะกระรอกตัวน้อย ไปแล้วครับไปแล้วครับวิ่งไปไหน ไปนู่นไพลินไปทำอะไรอยู่นู่น ไพลินไปหากินอะไรอยู่ตรงข้างเตา เขาจะไปจะเป็นคู่ๆนะ มุดไปละ ก็จะมานี่ไหมโอ้โห ไปแล้วไปแล้วเขาไปในห้องเก็บของแล้ว โอ้โหเดี๋ยวเราจะลองดูนะ สองตัวนี้จะมาตอนไหน ดูนะจะถุงทองเข้าไปห้องเก็บของมันจะนานไม่จะออกมา เอามาเลย กินเสร็จมาแลบลิ้นอยู่นี่เหรอ หืม ดูกินเสร็จเขามาแลบลิ้นล้างมือล้างเท้า เนี่ยเวลาแมวกินเสร็จนะเขาจะล้างมือ ใช้เวลาอยู่เป็นนาที รู้จักทำความสะอาด อืม กินปลาติดมือสิต้องล้างมือ ล้างมือเช็ดมือด้วย ล้างมือเช็ดมือด้วย โอ้โหแลบทำความสะอาดใจเลย เช็ดมือแลบปาก อ้าวไปนอนอะไรอย่างนั้นน่ะ โอ้โหยังไม่พอเหรอนั่นน่ะ อ้าวยังไม่พอ อ้าว ทำความสะอาดไป อืมแอบกินปลา ไปเลย อ้าว นอนเกียกกึ่ง อ้าว อ้าว มานอนโชว์อะไรไพลิน มานอนโชว์อะไรให้ดูเนี่ย อืม นอนเกียกกึ่งไปทั่วเลย อืม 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 เกียกกึ่งไปทั่วเลย อ้าว นอนอาซาเลย อืม ไปแล้ว ถุงทองไปกินเม็ดต่อละ ดูถุงทองกินข้าวต่อ เอาอีกแล้วถุงทอง <laughs> ขยับอาหารนี้ก็มาต่อ <laughs> อ้าวกินเข้าไปเยอะถุงทอง อืม ไพลินมาไหมอ้าวไพลินเดินตามมาแล้ว โอ้โห รู้จักอาหารเที่ยงเนอะต้องกินเลยนะเนี่ย เผลอแป๊บเดียวได้หัวปลาออกจากโต๊ะอาหารมาแล้ว อ้าวไพลินไปกินน้ำ ดูแมวกินน้ำด้วยเขาแลบกินน้ำไหม ดูแลบกินน้ำ ดูเขากินน้ำ แลบกินน้ำ ใช้ลิ้นแลบน้ำ โอ้โห กินน้ำกรองอยู่ดีเนี่ย ไม่ใช่กินน้ำกรองเอลเวย์อ่ะ ไม่ใช่กินน้ำกรองอยู่ดีอ่ะ อืม อืม โอ้กินเยอะนะเนี่ย กินเยอะนะเนี่ย เอากินน้ำถุงทองกินน้ำ กินน้ำ เอาถุงทองกินน้ำให้ดู ดูแมวกินน้ำแลบลิ้นก็กินนะ เขาใช้ลิ้นแลบกินน้ำ ดูแมวกินน้ำ ใช้ลิ้นแลบกิน เออเมื่อไหร่มันจะอิ่มวะ อ้าวไปลินไปถ่ายทรายจะไปถ่ายแล้วนั่นน่ะ กินแล้วขับถ่าย โอ้โหกินน้ำใช้เวลานานนะเนี่ย เราจะแลบกี่ครั้งกินนะต่อครั้งหนึ่งอ่ะ มันต้องต้องเป็นร้อยครั้งนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสองสามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่หกเจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดสี่หกเอ็ดหกสองหกสามสี่หกห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า สามแปดสี่แปดห้าแปดหกเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามห้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยโอ้โหร้อยแลบแล้วก็ยังไม่เสร็จเลย เมื่อกี้นับนับช่วงกินไปได้สักระยะแสดงมาสองร้อยแลบสามร้อยแลบ อ้าวหยุด แมวกินน้ำประมาณสักห้าร้อยแลบนะ ลองจับดูกว่าจะอิ่ม อ้าวกินต่ออีกไม่นับไปนะเหนื่อยแล้ว พอแล้ว เอามาเล่นต่อ เอาเล่นต่อจริงๆด้วย มาเล่นต่อจริงๆด้วยถุงทองเนี่ย จอมโจรเลยไปแล้วไปแล้วจะบอกนะไปถ่ายแล้วเข้ากระบะทรายแล้ว เข้ากระบะทรายได้ยินเสียงมาอีก อันนี้มุมของชอบกันเลยนะมุมคอนโดเนี่ยเอาหายไปแล้วเอาเข้าไปในบ้านเฉยเลยถุงทองมานี่เลย นี่เลย มานี่เลยถุงทองมานี่เลย อ้าวอ้าวอ้าวไปแล้ว เอาแล้ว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  เอาแล้วเห็นมันเปิด เห็นมันเปิดวิ่งเข้าใส่เลย หื พอแล้วไม่เข้ามาในบ้านแล้วเปื้อนแล้ว เปื้อนแล้วไปเลยคอนโดหนูอยู่นู่น ไพลินมาเลย เอาเล่นหน่อยกินเยอะแล้วนอนเยอะแล้วออกกำลังกาย เดี๋ยวพายุจะเข้าแล้ว เดี๋ยวจะหนาวแล้วไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเปื้อนหมดแล้วเนี่ย อ้าวเห็นว่าโอ้โหนี่เขาขวาน มีที่ขวดเล็บแมวด้วย เสานี้เขาทำมาพิเศษให้แมวขวด ก็ได้ฝนเล็บแมวด้วยแล้วกันเล็บเขายาว อันตราย อ้าวถุงทองทำความสะอาดตัวเอง ถุงทองกินเสร็จล้างมือเช็ดหน้า อืม ไปแล้วไพลินจะไปไปถ่ายตรงนั้นโตแล้วเข้ากระบะทรายทำไม ไปแล้วไพลินไปควัดแล้ว หนูไปคุกคุกแล้ว ธรรมชาติแมวเขาจะเกลี่ย อ่าเอากระบะทรายแล้ว อ้าวดูให้ครบทุกอริยบท แมวจะถ่ายแล้ว อ่า โตแล้วยังขี้ในกระบะทรายนั่นน่ะ อ้าวเจ้าไพลินถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว ไพลินกระบะทรายถ่ายแล้ว แอะแล้ว ลุงทองก็อาบน้ำต่ออ้อยล้างมือต่ออ้าว เมื่อไรจะเสร็จ อือหือเขาจะรักความสะอาดนั่นแหละ เวลาเขากินอาหารเสร็จเขาอิ่มแล้วก็จะมาเลียมือเท้า มันมีกลิ่นคาวเหรอ อืม โอ้ยกมือเลียมือ อือหือ อือหือ อืม อ้าว <laughs> อ้าว เช็ดหน้าเช็ดตา อืม กินเสร็จนอนตื่นมาหิวเลย ได้หัวปลาไปกินเฉยเลย กินไม่หมดอีก เดี๋ยวแมวจรมาอาละวาดอีกนะเนี่ย เอาแล้วไพลินถ่ายเสร็จแล้ว ไพลินถ่ายเสร็จแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วว่าจะทำอะไรต่อ ออกมาแล้วจะทำอะไรต่อ ไอ้จะเข้าไปถ่ายต่อเหรอเอาแอบซุ่มแอบซุ่มแอบซุ่มเอาหยอกเอาหยอกเขากอดเขา จะทำอะไรเขา จะทำอะไรเขากอดเอามากินต่อแล้ว มากันไว้เหรอกลัวเขามากินเหรอ เอา เอาแล้วมา เอากินหัวต่อ หืม กินต่อแล้วล้างมือเสร็จไปแล้วนี่มันกินหัวอีกอ้าวจะคาบไปไหน เอา ให้ไปทั้งหัวเลย อืม อิ่มแล้วอ่ะอิ่มแล้ว อืมเล็มกินก้าง โอ้ถุงทองมาลุยต่อละ นวดจะอิ่มละ มาแล้วลุยหัวปลาต่อละ โอ้โห ไม่ถอยเลยถุงทอง กินต่อเลย กินโดยไม่ต้องใช้มือจับ ค่อยแทะเล็มกิน มองหาเพื่อนแล้วเพื่อนไปไหน ไพลินเข้าไปไหน อ้าวมือจับไปด้วย โอ้โห อืม เรากินปลาย่าง ธรรมชาติแมวกับปลาย่าง เป็นของคู่กันเลย ไม่มีอาหารเม็ดแต่ถ้าเกิดมีปลาเขาก็จะ จ้องเขาจะได้กินก่อนรอคนเผลอ ปลาตัวนี้ก็เสร็จแมวจนได้ มาแล้วถ้ากินเขาจะกินก้างไหมยัง กินก้างไม่ได้มันเป็นแมวเด็กอยู่ ยังไม่เด็กนะ แปดเก้าเดือนแล้วนะ ตามปีตามเดือนเกิดต้นปีตอนนี้เดือนสิบแล้วน่าจะสิบเดือนแล้วเนี่ย โอ้โหแทะใหญ่เลยเอาสิ เอาสิ โอ้โห เขาจะแทะกินหัว โอ้โหกินไส้ปลานั่นแหละไส้หัวปลา ไม่เหลือแน่นอนถุงทองแทะ ธรรมชาติแมว เจ้าไพลินหายไพลินออกไปแอบนอนอยู่ในห้องเก็บของเหรอ หายเลย เอากินไป ไม่มีอาหารเปียกให้กินแล้วให้กินหัวปลา เดี๋ยวตอนเย็นมีหัวปลาทูมาให้กินอีก อันไหนจะอร่อยกว่ากัน โอ้โหเขากัดเป็น เกลี้ยงเลยนะเนี่ยหัวไม่เหลือแล้วนะเนี่ย ไม่มีฟันแทะ กินยันตัวอ้วนนั้นถุงทองตัวใหญ่ กินจุนะตัวเมียตัวผู้ สงสัยหัวปลาทูหัวปลาดุกเนี่ยคงจะไม่เหลือ เกลี้ยงแน่นอนเลยเจ้าถุงทอง ไม่ได้ไปหาปลามาได้นะเนี่ย แอบซุ่มเอาตอนคนเผลอเนี่ย ล่างมาจากบนโต๊ะเลย โดนทำโทษตีสองครั้ง เอามาให้กินต่อ อร่อยไหม อร่อยมันกิน เค เอฟ ซี ไหม ธรรมชาติแมวกินปลา อาหารคู่ของแมวนอกจากมีอาหารเม็ด แต่ของชอบเขาคือหัวปลา ใส่หัวปลาดุกให้แล้ว ดูเสียงกินก๊อบก๊อบแก๊บเลย น่าจะไม่เหลือนะถุงทองเลย กินเกลี้ยงเลย ไปแล้วกินหางแล้ว กินหางมือตะปบไปแล้ว เอาจะกินอะไรต่อ เอาแทะเล็มให้หมดเลย อืม เอาสู้ต่อ อาหารเม็ดก็เอา กินหมดเลย เจ้าแมวตัวเอ็ม โอ้โห จะเอาจนหมดเกลี้ยงเลยเหรอเนี่ย ไม่เหลือแน่นอนเจ้าปลาหัวนี้ เสร็จถุงทอง อืมกัดเสียงดังกรอบๆเลยเหรอ อือหือ หมดเกลี้ยงแน่นอนหัวปลานี้ไพลินไปไหนไพลิน ไพลินตัวเมียนี่อิ่มเร็วถุงทองยังกินจุนะ ดูตัวอ้วนเลยจำมั่มเลย กินได้ตลอดเลยนะหนอน มันไม่กินก้างนะ ถ้าโตกว่านี้เขาจะเคี้ยวจนหมดเลยนะ ไปไหนละไปไหนละไปไหนละเจออะไรเจออะไร เจออะไรละเจออะไรละ โอ้โหอิ่มแล้วเดินปัดก้นไปเลย ไปละ Thank you for watching nininoZ C H กับแมวกินปลาในไลฟ์สดนี้เจอกันคลิปหน้าแบตจะหมดแล้วอ้าวไพลินมาต่อ เอาดูไพลินอีกนิดนึงไพลินมาตัวเมียมาละ ไพลินมาตัวเมียมาละถุงทองไปแย่งที่นอนเหรอ อ้าว พอมาถึงก็เกาละเกาละ ไพลินก็ไม่กินอีกแล้วเนี่ย อืม อิ่มแล้วไพลิน อ้าว เล่นใบไม้แกว่ง อ้าวมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เราของเล่นหลอกสิ ไม่มา เล่นหลอกก็ไม่มาเอาหลอกตรงนี้ได้ไหม หมื่นของเล่นละ เอาพลังงานแบตเราเหลือน้อย มาแล้วเขาจะมานอนหรือมาทำอะไร มานอนหรือมาทำอะไรไปดี มานอนหรือมาทำอะไร ให้เกาคางให้นะ เกาคางให้ แมวชอบเกาคางให้ แมวชอบเกาคางไหม หืม ชอบเกาคาง ไม่ชอบทำถุงทองอ้าวถุงทองไปตรงนู้นละ อ่าถุงทองกินเสร็จละ ไปเช็ดปากละ ไปละล้างมือละถุงทองล้างมือละ เดี๋ยวลองหลอกล่อเดี๋ยวจะมาไหม ปฏิกิริยาของแมวคือถ้าเกิดได้ ได้มีอะไรแกว่งไกวเขาก็จะ จะเห็นตาม ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นถุงทองยังไม่เห็น เห็นไหม อ้าวมองตามครับมองตาม ธรรมชาติแมวมองตาม เขาจะอดได้กี่ นาที อ้าวไปต่อละ ไปต่อละ เมินเฉยเลยเมินเฉยเลย เมินเฉยละไปคนละมุมละเอาอีกตัวหนึ่งอยู่มุมนู้น เอาคนละมุมอยู่นู้นโอ้โหท่าทีฟ้าครึมแล้ว พายุมาจริงๆแล้วเนี่ยแมทโม่กำลังจะมาแล้วฟ้าครึมแล้วข้างนอก ดูฟ้าครึมแล้วโอ้โห พยากรณ์อากาศน่าจะมาจริงวันนี้ ข้างนอกเริ่มครึมแล้ว เอาไพลินมานี่แล้ว เขาหาที่นอนหรือเปล่า ไปแล้ว อีกตัวหนึ่งไปแล้ว โอเค thank you for you watching live nininoZ CH กับแมวสามสีแมวลายสลิดวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม คลิปหน้าเจอกันนะครับขอบคุณครับ